Y'all know my name, bitch. Y'all think I'm famous. Yo, this ridiculous, meticulous. Yeah, I'm ready and deeply dangerous. Yo, all about a dollar and dream no scheme. All the way and call it right me so mean. When I grind so hard that my shoes so clean. I don't mean no harm, but I your team. Yo, give me the lighter show. Give me a mic and I'll plenty of line to go. Penny a line, my broke ball so hard, but I still got bounce. Troops on made for you whack ass sounds. Renegades, fucking up the game, game, starting with some.
สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับเฮียโตอีกแล้วนะสำหรับค่ำคืนแบบนี้นะครับ เราจะพาไปตะลุยเล่นเกมนะครับ เป็นเกมที่ทุกคนต้องรู้จักกันอยู่แน่นอนนะครับ ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ ใครที่ดูอยู่นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารนะครับ เราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ สาระดีๆนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับ ไม่อยากเสียรู้มาเรียนรู้กับเฮียนะครับ add ไลน์ add ข้างบนมาได้เลยนะ เค เค สิบหก นะครับ ช้าหมดอดนะครับ แจกสูตรฟรีนะครับ สูตรไม่ต้องเติมเครดิตนะครับ ไม่ต้องเติมเงิน ไม่มีวันหมดอายุนะครับ เล่นได้ตลอดยาวๆนะครับ โอ้โห ไม้แรกก็เปิดมาเป็น player นะครับ เราจะ ลักไก่เล่นนะครับ ไม้นี้ เห็นสวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดหัวน้ำเงินไปก่อนเลยครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวมาดูเขาไพ่รองนะครับ เขาไพ่รอง ถ้าเขาไพ่รองให้แดงมาแบบนี้นะครับ เราจะยิงแดงนะครับ เราจะสวนกระแสนะครับ สวนทางนะครับ เป็นเทคนิค นะครับ แล้วก็มาดูอัตราการเดิมพันนะครับ player อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ banker อยู่ สามสิบ นะครับ อัตรา
No more bets.
การพัน อยู่ที่ล้านเลยนะครับ สำหรับไฟนี้นะครับ อ่ะ มาดูครับ โอ้โห เปิดมาไม่มีแต้มทั้งคู่นะครับ ใบสองว่าไงครับ แต้มสูงหรือเปล่าครับ โอเค เจ็ดสูงครับ ขอให้ตั้งใจครับ โอเค บวกครับ ไม้นี้ อ่ะ เราเปลี่ยนห้องนะครับ เพราะผมคิดว่ามังกรมันน่าจะหมดแล้วนะครับ เราจะเล่นห้องละห้าไม้แล้วเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ หาห้องที่มันติดๆนะครับ ไปที่ table เก้านะครับ เราจะเล่นน้ำเงินนะครับ เพราะว่าน้ำเงินมันกินเต็มนะครับ อ่ะ เป็น player นะครับ อ่ะ เปลี่ยนคนแจกนะครับ รอสักครู่นะครับ ไม้นี้เราก็จะตามน้ำเงินไปนะ แปดสิบถึงเก้าสิบ นะ ถ้าคุณเลือกผู้นำดี คุณก็มีกำไรรอบต่อรอบ รับทรัพย์เห็นๆนะครับ เปิดใจมาครับ เค เค สิบหก พร้อมต้อนรับคุณอยู่ครับ ผมดูแลคุณเองครับ ใครที่ดูอยู่นะครับ ทักทายกันได้นะครับ อ่า มาดูครับ ไม้นี้ ที่ player นะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบ นะ ไม้นี้จัดไปเลยครับ ใครที่ดูอยู่นะครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ มิตรรักนักเสี่ยงดวงทั้งหลายนะครับ จัดไปเลยครับ ไม้นี้ครับ มาดูเขาไพ่รองนะครับเขาไพ่รองให้แดงมาแบบนี้ที่ผมบอกตาที่แล้วนะครับ ถ้าเขาไพ่รองให้แดงมาสามจุดแบบนี้โอกาสเล่นน้ำเงินนะครับ โอ้โห
No more bets.
แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบงเกอร์ แปดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ อัตราเดิมพันอยู่ที่แสนกว่านะครับสำหรับไฟนี้นะครับ เจ็ดแต้มสูงครับ โอ้โห แต้มลดครับ ต้องมากกว่าห้านะครับ โอ้โห ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ครับ เราต้องแก้เกมให้กลับมาบวกนะครับ ใครที่ดูอยู่นะครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ มิลนาตึงดวงนะ บวกหนึ่งลบหนึ่งนะครับ เสียบอกเสียนะครับแต่ดูนะครับว่าผมจะแก้เกมกลับมาบวกได้ยังไงนะครับ ไปที่น้ำเงินต่อนะครับ ไม้นี้ยืนที่น้ำเงินไปนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครที่ดูอยู่นะครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ อย่าลืมกด subscribe ให้ผมนะ กดกระดิ่งเพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆนะครับ
No more bets.
อ่ามาดูกันเลยครับ ไม้นี้มาที่สามนะครับสำหรับไฟนี้นะครับ โอ้โหหน้าแปดมาครับกงโอเคครับ สวยหรูครับ สวยครับ ไม้นี้สวยมาเลยนะครับ บวกสองลบหนึ่งนะครับ ใครที่ดูอยู่นะครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ มิตรรักนักเสี่ยงดวงทั้งหลายมือใหม่ทุกท่านนะครับ สาระดีๆเหมาะกับท่านนะครับ เสียแล้วกลับมาบวกนะครับ อย่าถอดใจนะครับ ต้องรู้จักการแก้เกมการเดินเงินนะครับ ไม้นี้ยืนน้ำเงินอีกทีครับ อ่า ไม้นี้ไม่เสียหายนะครับ ใครที่ดูอยู่นะครับ อยากได้สูตรดีๆนะครับ ผมแจกฟรีนะครับ ไม่ต้องเติมเครดิต ไม่ต้องเติมเงิน ไม่มีวันหมดอายุ เล่นได้ยาวๆตลอดนะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ สองค่ายนะ
No more bets.
เล่นได้ทั้งสองค่าย ทั้งมีทั้งออโต้ ทั้งจดมือครับ โคตรเจ๋งสุดล้ำที่สุดแล้ว สองพันยี่สิบ นะครับ มาดูครับ โอ้โห หน้าห้ามาสาม โอ้โห ได้มากกว่าเป็นป๊อกเก้านะครับ โอเค สวยหรูนะครับ อ่า บวกมาอีกแล้วนะครับ สำหรับไฟนี้นะครับ บวกสามลบหนึ่งนะครับ ถือว่าเจ๋งนะครับ ตอนนี้บวกสามลบหนึ่งนะครับ อ่า มาดูครับ อีกสักไม้ครับ อ่ะ จะติดมังกรหรือเปล่านะครับ สำหรับไฟนี้นะครับ ใครที่ดูอยู่นะครับ กราบสวัสดีทุกท่าน มิตรรักนักเสี่ยงดวงทั้งหลายนะครับ ถ้าคุณเลือกผู้นำดี คุณก็มีชัยรับทรัพย์เห็นๆนะครับ ถ้าคุณเลือกผิดชีวิตคุณก็เปลี่ยน เลือกไม่ดีชีวิตติดลบนะครับ
No more bets.
เปิดใจมาครับ เค เค หก พร้อมต้อนรับครับ มีใจจริงใจไปด้วยกันได้ครับ เปิดมาครับ ไม้นี้ครับ หกมาสามมา อ่ะ สองมาโอเค ปอกแปดนะครับ บวกสี่ลบหนึ่งนะครับ โอ้โห ถือว่าสุดแล้วนะครับ บวกสี่ลบหนึ่งนะครับ ห้าไม้นะครับ บวกสี่ลบหนึ่งนะครับ ใครที่ดูดูอยู่นะครับ อยากเข้ากลุ่มนำเล่น แอดมาเลย เค เค สิบหก นะครับ